สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาพามาชมนะครับ พระสมบัติพ่อนะครับ มีรุ่นไหนบ้างนะครับ ของหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับ วัดพุทธโมกพรารามนะครับ อำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับ คำว่าสมบัติพ่อเนี่ยคือนำกระเบื้องนะครับ นำกระเบื้องหลังคาสิบสองไร่ของวัดท่าซุงนะครับนำมาบดเป็นมวลสารนะครับ ตั้งแต่ กระเบื้องนี้ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อฤาษีนะครับ ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้ทำการเป่ายันก่อเพชรนะครับ พุทธาภิเษกนะครับ ในวาระสำคัญต่างๆ หรืองาน สำคัญนะครับ ในทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็อยู่ในศาลาสิบสองไร่นะครับ จึงทำให้ กระเบื้องหลังคาสิบสองไร่นะครับ มีความเข้มขังนะครับ มีความ มีคุณค่าอย่างมากเลยนะครับ คือทั้งเป่ายันก่อเพชรนะครับ แล้วก็พุทธาภิเษกนะครับ ก็อยู่ในที่ตรงนั้นนะครับ จนถึง สมัย หลวงพ่ออานันต์นะครับ เจ้าคุณอานันต์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าวาดต่อหลวงพ่อฤาษีนะครับ ท่านได้ทำการบูรณะนะครับ หลังคานะครับ ซ่อมแซมนะครับ หลวงพ่อหนุนท่านก็เลยขอนะครับ กระเบื้องหลังคาสิบสองไร่นะครับ จากวัดท่าซุงนะครับ นำมาเป็นมวลสารนะครับ ท่านมองว่าเป็นของของดี นะครับ เป็นของที่ว่าผ่านพิธีต่างๆต่างๆนะครับ ตั้งแต่สมัยครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษีนะครับ จนถึงหลวงพ่ออานันต์นะครับ ท่านเลยมองเห็นคุณค่าตรงนี้ ด้วยสติปัญญาของท่านนะครับ จึงนำมาทำมาเป็นมวลสารนะครับ จะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ คือผมจะยกตัวอย่างผม อ่า ผมจะยกตัวอย่างมานะครับ หยิบมานะครับ หยิบมาให้ชม นำมาให้ชมนะครับผม รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกนะครับ ที่ว่าพระสมบัติพ่อคือ พระผงสมบัติพ่อนะครับ มีเนื้อสีขาวกับเนื้อสีดำนะครับ เนื้อสีขาวคือผงพุทธคุณนะครับ เนื้อสีดำคือผสม เนื้อว่านนะครับ เขาเรียกว่า เนื้อผงใบลานนะครับ เนื้อผงผงใบลานนะครับ ผมเนื้อผงใบลานนะครับนำใบลานมาเผาเป็นขี้เถ้าแล้วก็นำ นำมาทำเป็นมวลสารนะครับ ส่วน องค์นี้นะครับ ทางนี้นะครับเป็นพระผงนะครับ รวมแร่นะครับ สมบัติพ่อนะครับ ที่หลวงพ่อหนุนท่านท่านกล่าวถึงนะครับ คือ มีแร่ต่างๆนะครับ มีแร่ต่างๆ ตั้งแต่แร่ไหลคำแร่ฟอสซิลนะครับร้อยล้านปีนะครับ กระดูกร้อยล้านปีนะครับ แล้วก็กระเบื้องหลังคาวัดท่าซุงนะครับทำมาทำมาเป็นมวลสารนะครับ ก็เลยได้ รุ่นนี้ขึ้นมานะครับหยดน้ำนะครับ สร้างคู่กับพระสมเด็จนะครับ พิมพ์มาตรฐานนะครับ มาดูฝั่งสมบัติพ่อตรงนี้ก่อนนะครับ สมบัติพ่อนะครับ รุ่นแรกก่อนนะครับ จะสร้างในในปีนะครับ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกหนึ่ง นะครับ ในงานปริวาสกรรมนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ จัดสร้างจำนวน สองแสน องค์นะครับ มีเนื้อสีขาว เนื้อผงพุทธคุณนะครับ แล้วเนื้อสีดำคือเนื้อใบลานนะครับผม ครับจะสร้าง สองจำนวน สองแสน องค์นะครับ ส่วนมาฝั่งนี้นะครับ ก็สร้างปี หกหนึ่ง เหมือนกันนะครับ จัดสร้างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกหนึ่ง นะครับ ในวาระงานกฐินนะครับ ก่อนออกในวาระงานบุญ กฐินนะครับ สร้างพระผง พระผงรวมแร่นะครับ มีพิมพ์หยดน้ำกับสมเด็จนะครับผม จำนวนการจัดสร้างคือ สองแสนนะครับ สองแสนนะครับ ถวายวัดท่าซุง หกหมื่น นะครับ คือคืนสู่เหย้านะครับ หกหมื่น นะครับ หลวงพ่อนำอาจารย์เองนะครับนำอาจารย์เองแสนสี่นะครับ นะครับจะจานแบบนี้นะครับ นะครับจะจานแบบนี้นะครับผม เป็นรอยจานนะครับ เป็นรอยจาน มีแร่หลายคำนะครับ แล้วก็แร่อินโดนีเซียนะครับ แร่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แร่ ฝั่งประเทศลาวนะครับ แล้วก็ มีเศษฟอสซิลนะครับร้อยล้านปีนะครับ ที่ท่านนำมาแกะนะครับ แกะแล้วก็นำเศษนะครับนำมาเป็นมวลสารนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนำพระ นำ มวลสารรวมแร่นะครับ ที่ท่านสร้างนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกหนึ่ง นะครับนำมา สร้างเป็นมวลสารอีกนะครับ นำมาเอาเอามวลสารตรงนั้นนะครับนำมาสร้างเป็นพระองค์นี้นะครับ มาพระรุ่นนี้นะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าพระผงนะครับ รวมแร่สมบัติพ่อ คือเป็นกึ่งพระผงแล้วก็กึ่งรวมแร่ด้วยนะครับ ถามถามว่ามีมีมีคำถามว่าแล้วชุดพระพระพระ พระสมบัติพ่อฝั่งนี้มีมีแร่ไหมครับ มีแร่เหมือนกันนะครับ มีแร่เหมือนกันนะครับ มีแร่นี่มีเป็นแร่หลายคำโรยนะครับ ครับจะจะโรยนะครับ จะโรย นะครับ ผมงดงามมากนะครับ เดี๋ยวครับผมจะให้ชมนะครับ นี่คือเป็นแร่เหมือนกันนะครับ นะครับ เป็นตะกรุดนะครับ มีตะกรุดนะครับ สีดำนะครับ มีตะกรุดนะครับ ตะกรุดคู่ตะกรุดเดี่ยวนะครับ แต่มีแร่เหมือนกันนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณ นะครับ นะครับ แต่ว่าในลักษณะที่ว่าเนื้อผงนะครับ ก็จะมีสีดำๆนะครับ ผุดขึ้นมานะครับ เป็นเม็ดมวลสารนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ บาง บางมวลสารนะครับ ก็ไม่สามารถจะเปิดเผยได้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นแร่เหมือนกันนะครับ เป็นแร่นะครับ มีแร่ผสมเหมือนกันนะครับ แต่ ทางสมเด็จแล้วก็หยดน้ำนะครับ จะมีแก้วปัญญาและผงพลอยนะครับ นี่นะครับ แก้วปัญญานะครับ แล้วก็พลอยนะครับ พลอยต่างๆ เศษฟอสซิลต่างๆนะครับ ร้อยล้านปีนะครับ รุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อท่านกดเผาเองในวัดนะครับ เผาเองนะครับ ทำพุทธศิลป์เองในวัด แล้วก็เผาเองจานเองนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นหลังยันนะครับ อ่า ไม่หลัง หลังจานนะครับ แล้วก็จะเป็นหลังปั๊มนะครับ จะปั๊มปีนะครับ สอง อ่า ยัน ยันพระปัทยะ แล้วก็ปั๊ม ชื่อหลวงพ่อหนุน แล้วก็ ปีพศสองห้าหกหนึ่งนะครับ จัดในอยู่ใน จัดอยู่ในพระผงรวมแร่สมบัติพ่อเหมือนกันนะครับ ก็มาแนะนำนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าพระสมบัติพ่อนะครับ มีกี่รุ่นนะครับ จริงๆแล้วนะครับ มีอยู่สองรุ่นนะครับ <coughs> ที่ทางวัดท่านจัดสร้างนะครับ คือมีรุ่น นะครับ มีรุ่นนี้นะครับ แล้วก็พระผง หยดน้ำ พระผงรวมแร่หยดน้ำนะครับ แล้วก็ พิมพ์สมเด็จนะครับ เลยมาแนะนำนะครับ พี่ๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ และท่านผู้รู้นะครับ มานะครับ แนะนำนะครับ ให้เป็นข้อมูลนะครับ ในการที่จะสะสมนะครับ แล้วก็ ในการที่จะ บูชานะครับ มีรุ่นไหนบ้างนะครับ เป็นไกด์ไลน์นะครับ ในการศึกษานะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กด แอด ไอ ดี ไลน์มาคุยกันนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ